รดน้ำยังไงให้เหมาะสม ต้นทุเรียนโตเร็ว ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปเรื่องสองข้อผิดพลาดนะครับ ที่มือใหม่ปลูกทุเรียนแล้วมักจะตายนะครับ อย่างแรกเลยก็คือน้ำขังดินแฉะนะครับ หรือว่าน้ำเต็มดินนั่นเองนะ ในช่วงที่ฝนตกต่อเนื่องกันนะครับ ถ้าเราปลูกแบบไม่ยกโคกนะครับ น้ำนะครับมันก็จะเต็มดินนะครับ ดินมันก็จะแฉะนะครับ แล้วก็อากาศมันแทรกเข้าไปไม่ได้นะ มันทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยตายได้นะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ในสภาพดินที่เป็นดินร่วนปนทรายหรือดินทรายนะครับ การระบายน้ำมันดีนะครับ ในช่วงหน้าหนาวหรือช่วงหน้าแล้งนะครับ ต้นทุเรียนมันจะขาดน้ำได้ง่ายนะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจเรื่องวิธีการรดน้ำนะครับ มันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของท่านเนี่ยตายได้นะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการรดน้ำต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งในแปลงผมนะครับก็เป็นดินร่วนปนทรายนะ แล้วก็ปลูกแบบยกโคกนะครับ ผมรดน้ำยังไงนะครับ มีข้อบ่งชี้ยังไงนะครับ ว่าลดแบบนี้แล้วต้นทุเรียนของเรามันโตดีนะครับ ก่อนอื่นก็ชมต้นทุเรียนของผมก่อนนะครับ ถ้าท่านสังเกตได้นะครับ ต้นทุเรียนของผมนะครับ มันจะไม่มีอาการขาดน้ำนะ พวกใบแห้งใบไหม้เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ เพราะว่านะครับเราลดน้ำให้มันเหมาะสมนะครับ และที่สำคัญนะครับ ปลายกิ่งของผมมันจะยาวนะครับ ทรงต้นของผมนะครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมฐานกว้างๆนะครับ ยอดต่ำๆนะครับ คือผมจะเน้นให้กิ่งมันยาวออกมานะ อย่าลืมนะครับ ต้นทุเรียนเขาไว้ลูกที่กิ่งนะครับ ถ้ากิ่งของเรายาวออกมาได้เร็ว กิ่งของเราใหญ่ได้เร็วนะครับ มันก็จะแขวนลูกได้เยอะนะครับ ในอนาคตนะครับ ผลผลิตของเรามันก็จะได้เยอะนั่นเองนะ บางท่านนะครับ เลี้ยงทุเรียนให้เป็นทรงสูงนะครับ กิ่งสั้นอย่างนั้นนะครับ มันไม่เป็นผลดีนั่นเองนะ ก็แนะนำนะครับ พยายามทำให้ปลายกิ่งมันยาวออกมานะครับ แล้วก็ความสูงของต้นท่านไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวมันก็จะสูงขึ้นไปได้เองนะครับ ไม่มีนะครับ ต้นทุเรียนเตี้ย ต้นทุเรียนแคระนี่ไม่มีนะครับ เรื่องการรดน้ำนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ อย่างแรกคือคุณภาพของน้ำนะครับ น้ำของท่านเนี่ย เหมาะสมที่จะเอามาลดต้นทุเรียนหรือเปล่านะครับ หลักๆเลยที่ผมเคยเจอนะครับ จากประสบการณ์ผมนะครับ น้ำบาดาลนะครับ ในโซนที่เป็นที่ราบนะครับ มักจะมีอาการเค็มนะครับ ในโซนภาคอีสานนะ ซึ่งในแปลงผมเองก็เจอปัญหานี้นะครับ ผมก็ได้เจาะบาดาลไว้ลดต้นทุเรียนเหมือนกันนะครับ แต่พอลดต้นทุเรียนเนี่ยมันมีอาการใบไหม้ตลอดเลยนะครับ ซึ่งนะครับจากการตรวจสอบนะครับ น้ำบาดาลของผมนะครับ มันมีค่าเกิน สองร้อย นะครับ มันก็จะส่งผลกระทบกับใบทุเรียนของเราได้นะ ซึ่งในแปลงผมนะครับ จากการทดลองนะครับ น้ำบาดาลเอามาใช้ลดต้นทุเรียนไม่ได้นะครับ คือน้ำบาดาลมันไม่เหมาะที่จะใช้ลดต้นทุเรียนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึงแนะนำนะครับ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ หรือนะครับในแปลงผมเนี่ยผมใช้น้ำประปานะ เพราะว่าผมไม่มีการขุดสระนะครับ ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบในแปลงผมนะครับ น้ำประปาในพื้นที่ผมในอำเภอผมเนี่ยก็ไม่ได้ขาดแคลนนะครับ อ่างเก็บน้ำเขาขนาดใหญ่นะครับ มันไม่เคยแห้งอยู่แล้วนะครับ สักปีเดียวนะ เพราะฉะนั้นนะครับต้นทุเรียนผมนะครับก็เลยไม่มีอาการนะครับ ใบไหม้นะถ้าท่านจะใช้บาดาลนะครับ ท่านก็ควรที่จะวัดนะ หรือถ้าท่านไม่มีเครื่องวัดนะครับ ท่านก็สังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตดูในช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยใบมันเขียวดีไม่มีใบไหม้นะครับ แต่พอหมดฝนนะครับ ท่านใช้น้ำบาดาลในการลดต้นทุเรียนแล้วมันเกิดอาการใบไหม้เนี่ยอาจจะมาจากน้ำบาดาลของท่านเนี่ยมีความเข้มข้นของสารละลายสูงเกินไปนะ ท่านก็ควรไปหาแหล่งน้ำอื่นนะครับ ถัดมานะครับ เรื่องของการควบคุมความชื้นดินนะครับ คือจากประสบการณ์ผมนะครับ ต้นทุเรียนนะครับเขาชอบความชื้นดินนะครับ คือความชื้นผิวดินนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ คือถ้าต่ำไปกว่านั้นนะครับ ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันจะมีอาการขาดน้ำได้นะ อันนี้คือจากประสบการณ์ผมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การลดน้ำนะครับ เราก็ต้องดูนะครับในพื้นที่ของเรานะครับ คือแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันนะครับ สภาพดินสภาพอากาศมันแตกต่างกันนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ท่านมีเครื่องวัดความชื้นดินนะ ซึ่งหากท่านไม่มีนะครับ ท่านก็ใช้วิธีการขุดดินดูก็ได้นะครับ ขุดดินดูบริเวณปลายทรงพุ่มนะครับ เอามากำดูนะครับ คือความชื้นดินที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับ คือเราเอามากำดูแล้วนะครับ มันต้องเปียกมือนะครับ แต่ไม่ถึงกับน้ำหยดนะ ถ้าน้ำหยดเนี่ยแสดงว่าความชื้นเยอะจนเกินไปนะครับ แต่ถ้ามันไม่เปียกมือเลยนะครับ มันชื้นนะครับ แต่มันแห้งๆ มันไม่เปียกมือเนี่ย อันนั้นก็แสดงว่าแห้งจนเกินไปแล้วนะ ท่านก็ควรลดน้ำแล้วนะครับ วิธีการของผมนะครับ ผมจะลดน้ำวันนี้นะ วันแรกอย่างนี้นะครับทำการลดน้ำไปก่อนนะครับ วันแรกเนี่ยเราไม่ต้องขุดดูนะครับ เพราะว่าความชื้นมันสูงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราขุดดินมากำดูนะครับ น้ำมันก็จะหยดติ๋งๆอยู่แล้วนะ วันที่สองนะครับ ให้ท่านเข้ามาขุดดินดูนะครับ ถ้าดินมันยังเปียกมืออยู่นะครับ น้ำมันยังหยดอยู่นะครับ ท่านก็เว้นน้ำออกไปนะ ก็คือไม่ต้องลดน้ำนั่นเองนะครับ แต่ถ้าวันที่สามนะครับ เข้ามาขุดดูแล้วนะครับ เริ่มแห้งนะครับ เริ่มไม่มีน้ำหยดแล้วนะครับ แต่ว่าดินมันยังเปียกมืออยู่นะครับ อันนั้นก็เว้นน้ำได้อีกสักหนึ่งวันนะ หรือท่านอาจจะลดน้ำเลยก็ได้นะครับ ก็ฉะนั้นนะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ท่านก็ลดวันเว้นสองวันก็ได้นะครับ แต่ในแปลงผมนะครับ จากที่ผมขุดดูนะครับ ที่เป็นแปลงดินร่วนปนทรายของผมนะ ลดน้ำไปวันแรกนะครับ มันเปียกมือนะครับ แต่พอวันที่สองนะครับ มันเริ่มแห้งแล้วนะครับ น้ำมันไม่หยดลงจากมือแล้วนะ แต่มือมันยังเปียกๆอยู่นะครับ วันที่สองผมก็เลยจะเว้นนะครับ ผมก็เลยลดน้ำวันเว้นวันนะในแปลงผมนะ อันนี้คือสำหรับการตรวจสอบความชื้นผิวดินนะครับ ให้มันเหมาะกับต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนของเรามันก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ ควรลดให้มันวงกว้างๆหน่อยนะครับลดให้มันเลยทรงพุ่มออกไปนะอย่างของผมเองนะครับต้นนี้นะครับผมจะเลยทรงพุ่มออกมาประมาณหนึ่งแขนนะครับประมาณนี้เลยนะรัศมีน้ำผมก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับหนึ่งแขนนะครับเพื่อนะครับให้ระบบรากมันขยายออกมานะครับคือถ้าเราลดน้ำวงแคบๆนะครับปลายกิ่งของเรามันจะขยายได้น้อยนะครับแล้วมันก็จะขึ้นปลายยอดซะเยอะนะครับมันจะกลายเป็นกิ่งสั้นยอดสูงนั่นเองนะอันนี้คืออาจจะมาจากท่านลดน้ำวงแคบจนเกินไปนะครับอย่างของผมนะครับกิ่งยาวนะครับเพราะผมลดน้ำวงกว้างนั่นเองนะครับมันก็จะมีความชื้นรอที่จะให้รากมันขยายออกมานะครับเมื่อรากขยายออกมาได้ไกลนะครับรากตะขาบนะขยายออกมาได้ไกลนะครับกิ่งของเรามันก็จะยืดออกมาได้ไกลนั่นเองนะครับนี่นะครับสังเกตดูได้นะครับการยืด ยอดของผมเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับเพราะว่าความชื้นของผมมันเหมาะสมนั่นเองนะอันนี้คืออย่างที่สองนะครับที่อยากให้ท่านไปปรับนะครับคือมันจะลอกเลียนแบบกันไม่ได้นะครับในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันต่างกันนะอย่างของผมเองนะครับผมปลูกแบบยกโคกนะครับ หลังเต่านะครับแล้วก็ดินร่วนปนทรายนะครับผมลดวันเว้นวันนะครับเพราะว่าจากการทดลองของผมเนี่ยมันเหมาะสมแล้วนะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้ยกโคกนะครับท่านอาจจะเว้นสองวันหรือเว้นสามวันก็ได้นะมันลอกกันไม่ได้นะครับท่านต้องไปตรวจสอบความชื้นจะดีที่สุดนะครับก็แนะนำนะครับไอ้เครื่องวัดความชื้นดินนะครับราคามันไม่ได้แพงเลยนะครับที่ผมใช้อยู่ก็ร้อยกว่าบาทนะครับถัดมาอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญนะครับคือเรื่องความชื้นอากาศนะครับบางท่านนะครับมองข้ามไปนะครับในโซนภาคเหนือหรือโซนภาคอีสานเนี่ยผมอยากแนะนำนะครับให้ท่านตรวจสอบความชื้นอากาศร่วมด้วยนะครับเพราะว่าในโซนภาคเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยมันจะเป็นอากาศร้อนแห้งนะครับมันจะเป็นอากาศแห้งนะครับมันจะต่างจากโซนภาคใต้หรือโซนภาคตะวันออกนะครับที่เขาเป็นชื้นนะครับร้อนชื้นนั่นเองนะซึ่งในแปลงผมตอนนี้นะครับอากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะเช้าๆเนี่ยเดินเข้ามาดูนะครับ ความชื้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเมื่อเช้านี้นะครับเจ็ดโมงนะครับผมถึงแปลงนะ เพราะว่าช่วงนี้ลมมันแรงด้วยนะครับช่วงหน้าหนาวนะครับลมมันแรงนะครับความชื้นมันก็เลยตกเร็วนะครับแต่มันก็ยังไม่เร็วเท่าช่วงแล้งครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องปรับการลดน้ำตามความชื้นอากาศด้วยนะซึ่งผมได้แนะนำไปแล้วนะครับถ้าความชื้นอากาศนะครับสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ท่านลดน้ำปกติเลยนะครับปกติของผมก็คือวันเว้นวันนะครับสิบห้านาทีนะเฉลี่ยต้นหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะครับนี่ต้นขนาดนี้นะ แต่ถ้าเป็นช่วงหนาวนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับความชื้นของผมนะครับมันจะป้วนเปี้ยนอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าอยู่ในช่วงนี้นะครับผมจะแนะนำให้ท่านเพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปเล็กน้อยนะก็คือท่านอาจจะเพิ่มจาก สิบห้า นาทีเป็น ยี่สิบ นาทีนะครับหรือนะครับท่านอาจจะขยับมาเป็นรดน้ำทุกวันในช่วงเช้า สิบห้า นาทีเหมือนเดิมก็ได้นะและที่สำคัญเลยนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับที่ความชื้นมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงเช้าๆนะท่านควรที่จะลดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะครับอันนี้เป็นการลดน้ำนะครับในแปลงผมนะครับเพื่อที่จะส่งผลให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดีนะก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามความชื้นอากาศตามความชื้นดินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านก็ควรที่จะมีเครื่องมือวัดไว้นะ มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ลงทุนนะครับสองตัวนี้นะครับผมซื้อมา สี่ร้อย บาทนะครับ และมันก็ใช้ได้นาวยาวนานนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือที่ผมคิดว่าจำเป็นนะครับ ในโซนภาคอีสานหรือโซนภาคเหนือแนะนำให้ทุกสวนมีไว้นั่นเองนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ